สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาดูกัน
ไหนอะ
โฆษณาแป๊บ
ยางกูไปไหน
ดูเท้า
อืม กินแต่ละมัด
อืม
มันไหม้แค่ข้างนอก แต่ไส้ข้างใน
เฮ้ยแต่มันนานแล้วนะถ้ามันเสียจะทำยังไงล่ะ
ถ้ามันเสียเอามาผสมกับของใหม่ มันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง หืมมันบูดจริงๆด้วย
ว่าไง
Lovely Kids Thailand
เฮ้ย
มันไม่ได้เหรอเนี่ยต้า
เฮ้ยยังไม่ได้หรอกนะเห็นไหมล่ะ
ทำไมนะ
โอ้ยระดับนี้ไม่ไหม้หรอกรอก่อน
เฮ้ยเนี่ยควันขึ้นแล้วเอาออกมาเลย
เออเอา โอ้ยร้อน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 
โอ้ยฉลาดจังเลยถุงมือกันร้อนก็ไม่ใส่
โอ้ยมันไม่ถนัดนี่
เร็วๆเลยคุณออมจะเปิดร้านแล้ว ขยะ หืมขนาดเราทำกันเองยังหอมอยากกินเลยอะ
ชักช้าจังเลยมาดิฉันช่วยโอ้โหโอ้ยร้อนร้อน
นอนดูงูเนี่ย
ร้อนร้อน
เอาตั้งแล้วนอนคว่ำอย่างเงี้ย
ต้า ออเดอร์เราทำพอดีด้วยนะเนี่ยไม่มี spare
อ๋อ
จริงด้วยซวยแล้วอ่ะกวนแป้งใหม่ไม่น่าทันด้วยทำไงดีอะวัน
เหมือนอย่างเงี้ย
โหยเมื่อไหร่จะโตสักทีเนี่ยต้า
ฮ่า โอ้แล้ว ขอบคุณค่ะ
อืมอร่อย ทำเองเหรอคะคุณออม
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ออมรับเขามาอีกทีนึงค่ะ
ปวดใจแม่มันเลย
ออมเห็นว่าร้านนี้อร่อยดีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ สมเหตุสมผล
ค่ะ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มีฝุ่นด้วยล่ะคะ เหมือนของสกปรกเลยค่ะ
เออ ไหนคะ จริงด้วย ขอโทษจริงๆค่ะคราวหลังจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะคุณออม ค่ะ สวัสดีค่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะต้า ที่หลังอะระวังหน่อยสิ ถ้าคุณออมยกเลิกออเดอร์เราอะเราเสียหายนะ
เอาก็ถ้าร้านคุณออมไม่รับก็ไปส่งร้านอื่นสิ
โอ๊ย เอาสมองที่ไหนคิดเนี่ย ร้านละแวกเนี้ยมีร้านคุณออมร้านเดียว ถ้าเราเอาไปส่งตลาด ค่าน้ำมันก็ไม่คุ้มแล้ว โอ๊ยมัวแต่เล่นเกมเดี๋ยวก็ไหม้หรอก
เออไม่ไหม้หรอกดูอยู่
ถ้าไหม้นะน่าดู
โอ้ย เฮ้ยสวยแล้ว
ไหนบอกว่าจะไม่ไหม้ไง เห็นไหมเนี่ยไหม้จนได้ วันวันก่อแต่เรื่อง
โอ้ยแกก็พูดแรงไปป่ะวัน
เราต้องทำส่งลูกค้านะเว้ย
น้ำนะ
ไม่ได้ทำกินเอง
อย่ากินนะเหมือนก็หก
โอ้ยแล้วจะทำยังไงดีอะวันต้นทุนมันสูงด้วย
มัดเลยพอแล้ว
ไม่รู้
อย่าไปกินเยอะเจ็บคอ
มีปัญหาก็ไม่พ้นฉันทุกทีเลย
ไม่อย่างนี้เนี่ยนะยังกล้าเอามาส่ง
เออ สงสัยมันจะหลงตอนที่แพ็คอะค่ะ
ไม่ต้องมาอ้างยังไงมันก็ต้องเห็นอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยววันลดราคาให้ก็ได้ค่ะ
ยังจะเอาเงินอีกเหรอแบบนี้มันกินไม่ได้แล้วฉันจะซื้อไว้ทำไมเอากลับไปให้หมดเลยนะ
ขอโทษนะครับบางอันมันก็ไม่มีรอยไหม้นะครับ
แต่มันมีกลิ่นไหม้ลูกค้าจะกินเหรอเอากลับไป
ช่วยหน่อยไม่ได้หรอคะ เราทำการค้ากันมานาน และอีกอย่างหนูก็ส่งให้ในราคาไม่แพงด้วย กำไรคุณออมก็ได้ตั้งเยอะ ไม่ต้องลงทุนอะไร
ไม่ลงทุนเหรอร้านฉันแอร์ฉันไม่ลงทุนไง
เดิมวันส่งชิ้นละสิบห้าบาท แต่วันขอขึ้นเป็นชิ้นละยี่สิบ เพราะยังไงคุณออมก็ขายสามสิบห้าบาทอยู่แล้ว กำไรเน้นๆ
อธิบายเธอไปมันก็เท่านั้นเอากลับไปเถอะถ้าไม่ส่งสิบห้าบาทฉันก็ไม่รับ
ตากลับ เป็นไงต้าถึงไหนแล้ว
เนี่ยเสร็จแล้ว
เฮ้ยทำไมมันเหลวอย่างนั้นน่ะ
ก็ทุนมันไม่มีซื้อวัตถุดิบมาทำสังขยามันก็ไม่พอสิได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
เฮ้ยแต่มันเหลวไปนะ
แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงล่ะอันดีๆมันก็ไหม้หมด
มันไหม้แค่ข้างนอก แต่ไส้ข้างใน
เฮ้ยแต่มันนานแล้วนะถ้ามันเสียจะทำยังไงล่ะ
ถ้ามันเสีย เอามาผสมกับของใหม่ มันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืม นี่ต้องอย่างนี้
อืมไอเดียดีนะเนี่ยประหยัดต้นทุนด้วย
อยู่แล้วแหละ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้สั่งสองชิ้นเลยนะคะคุณเฟิร์น
ไม่ได้ทานนานคิดถึงค่ะ วันนี้สดใหม่หรือเปล่าคะ
สดๆใหม่ๆเลยค่ะ
คุณออมคะมาเก็บค่าขนมปังค่ะ นี่บิลค่ะ
ยอดตามนี้เลยนะจ๊ะ ค่ะ โอนจ่ายได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
หืม นี่ไส้มันเสียแล้วนี่
จริงเหรอคะคุณเฟิร์น
จะเป็นไปได้ไง พวกเราเพิ่งทำเองขนมปังก็ยังสดๆอยู่เลย
ขนมปังอะใช่ แต่ไส้อะเสียแล้ว
ไหนขอออมลองชิมหน่อยสิคะ
หืม มันบูดจริงๆด้วย นี่พวกเธอเล่นอะไรกันเนี่ย ซื่อสัตย์กับลูกค้ามันยากนักเหรอ ทำมาหากินสุจริต มันได้กำไรน้อยนักหรือไง ทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย ฉันจะแจ้งสคบ
กีตาร์ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเอาของเก่ามาใส่
ก็เธอนั่นแหละเป็นคนคิดออกความคิดเห็นทั้งหมดเลย
เธอเป็นคนทำมันทั้งหมดเลยฉันไม่เกี่ยว
ไม่ต้องเถียงกัน ฉันจะแจ้งจับทั้งคู่เลย
เฮ้ย
ไปไหนกันคุณเฟิร์น คุณเฟิร์นเป็นหรือเปล่าคะ
ปวดท้องนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาหมอกันก่อนนะคะ แล้วค่อยแจ้งความ
ได้ค่ะ
ทำมาหากินดีๆไม่ชอบ ชอบติดคุกติดตาราง
ดาวน์โหลดแอป Shopee วันนี้ รับสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าได้ในราคา ศูนย์ บาท ย้ำ ศูนย์ บาท อย่ารอช้าสินค้ามีจำนวนจำกัด
วันว่าจะแวะตลาดพรุ่งนี้วันที่สิบหกจะซื้อลอตเตอรี่หน่อย
แหม หวังสูงเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เผื่อถูกจะได้มีเงินแต่งงานไง ไม่ดีหรอปิ๊ก
ถูกรางวัลที่หนึ่งรวยแล้วรวยแล้ว
ประตูอยู่ทางนู้น
หอม
ไปไกลๆจากชีวิตเรา
ตรงนี้เก็บเลย เดี๋ยวแม่ตื่นมาก็ต้องมาโรงเรียนด้วย
ทำไม วันเปลี่ยนไปอย่างนี้ล่ะ
เขาบอกครู